ล้มแล้วลุกแบบแชมป์ มาร์ค มาร์เคส คว้าชัยที่แอสเซน ขณะที่เปกโก้ยอมรับว่าอยากกลับมาให้ได้แบบเขา ที ที Circuit Assen สนามที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นวิหารศักดิ์สิทธิ์ของ MotoGP ทุกโค้ง ทุกเส้นทางล้วนเป็นบททดสอบของจิตใจและร่างกาย และในสุดสัปดาห์ที่เพิ่งผ่านไป มันก็ได้พิสูจน์อีกครั้งว่า ความยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากชัยชนะเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากการล้มแล้วลุกกลับมา เพราะแม้ว่ามาร์ค มาร์เคสจะคว้าอันดับหนึ่งใน Sprint Race ได้อย่างสวยงาม แต่เบื้องหลังนั้นคือการล้มไปหลายครั้งตลอดการซ้อม และการตัดสินใจกลับขึ้นรถอีกครั้งในทุกเช้า ผลการแข่งขัน Sprint Race Assen GP สองพันยี่สิบห้า ผู้ชนะ มาร์ค มาร์เคส รองอันดับหนึ่ง อเล็กซ์ มาร์เคส อันดับ สาม มาโก เบเซกี ส่วนเปกโก บัญญายา แชมป์โลก สอง สมัย จบเพียงอันดับ ห้า ในสนามที่เขาเคยถนัดที่สุด แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของใครเข้าเส้นชัยก่อน แต่มันคือเรื่องของใครผ่านอะไรมาก่อนถึงเส้นนั้น ในช่วงซ้อมก่อน race มาร์ค มาร์เคสล้มไปหลายครั้ง ทั้งในการเบรกโค้งรำชุก และช่วงโค้งกลางสนาม การล้มที่ไม่ได้เบา แต่เขากลับไม่ถอย ทุกครั้งที่รถพัง เขายืนขึ้นใหม่ พร้อมรถคันใหม่ พร้อมสายตาที่ไม่มีความลังเล และนี่คือสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ ความแข็งแกร่งใน MotoGP ไม่ได้วัดกันที่ไม่ล้ม แต่วัดกันที่ว่าคุณจะกลับมาแบบไหนหลังจากล้ม ในทางตรงกันข้าม เปโก้บัญญายาเผชิญความดันในรูปแบบที่ต่างกัน เขาไม่ได้ล้มบ่อย แต่เขากำลังหลุดจากตำแหน่งผู้นำ และสิ่งที่เจ็บที่สุดคือการรู้ว่าตัวเองเคยทำได้ แต่วันนี้ทำไม่ได้ หลังจบการแข่งขัน เปโก้เปิดใจว่า ผมอยากอยู่ข้างหน้าเหมือนที่มาร์คทำ คำพูดนี้ไม่ใช่แค่ยอมรับ แต่มันคือการประกาศว่าเขากำลังเรียนรู้จากคนที่เคยเป็นคู่แข่งตัวฉกาจครับ ความนิ่งของมาร์คไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชค แต่มาจากประสบการณ์ของการล้มซ้ำๆในอดีต และปีนี้เขาไม่เพียงกลับมาเร็ว แต่กลับมาพร้อมจิตใจที่คุมเกมได้ ใน Sprint Race ที่แอสเซน มาร์คออกตัวดี เข้าทุกโค้งอย่างแม่นยำ บุกอย่างมีจังหวะ และคุมยางได้ตลอด race จนคว้าชัยชนะได้อย่างสง่างาม โดยมีน้องชายอเล็กซ์ มาเคส ตามมาติดๆ เหมือนภาพสะท้อนความแข็งแกร่งของตระกูลนี้ เปกโก้บัญญายากล่าวถึงปัญหาใหญ่คือ ยางหน้าไม่เสถียร โดยเฉพาะเมื่อเขาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งผู้นำ รถของเขาอยู่ในกระแสลมร้อนจากคันหน้าทำให้ยางหน้าอุณหภูมิสูงเกินไป เสียการควบคุม และนั่นคือเหตุผลที่เขาพยายามอยู่ข้างหน้าเสมอ แต่ฤดูกาลนี้มันไม่ง่ายแบบนั้นอีกต่อไป ที่มูเจลโลเขาจบอันดับ สี่ ที่แอสเซนเขาจบอันดับ ห้า และทุกครั้งหลังการแข่งขัน เขารู้สึกโกรธ ไม่ใช่โกรธตัวเอง แต่โกรธเพราะไม่อยากให้ทีมผิดหวัง ความรู้สึกแบบนั้นคือสิ่งที่ทำให้เปโก้ยังคงเป็นแชมป์ เพราะเขาไม่โยนความผิดให้ใคร ไม่หาข้ออ้าง แต่พูดเสมอว่า ผมจะหาทางออกร่วมกับทีม เขาบอกว่าเราคือคนในเรือลำเดียวกัน ประโยคนี้แสดงถึงความเป็นผู้นำและความเข้าใจว่า MotoGP ไม่ได้มีแค่คนที่ขี่ แต่คือทั้งระบบ เขาอาจจะยังไม่กลับมาสู่จุดสูงสุดในตอนนี้ แต่สิ่งที่เขากำลังทำอยู่ คือการปูเส้นทางกลับไปสู่ตำแหน่งนั้น ด้วยวิธีที่มั่นคง Marc Marquez อาจเป็นผู้ชนะในสนามนี้ แต่เปโก้บัญญายาก็คือคนที่ชนะตัวเองในอีกแบบ MotoGP ไม่ได้วัดกันที่อันดับ แต่วัดกันที่ว่าใครกล้าเผชิญความจริง และใครที่ไม่เลิกพยายาม แม้จะยังไม่ถึงฝั่ง